เจอกันอีกแล้วเพื่อนๆ วันนี้บรรยากาศไม่ดีเลย เราอยู่ บน เขาตอนนี้เอารถมาจอดในป่า แถวแถว ป้อม ป้อม ป้อมนี้ ให้ดูป้อม อันนี้ป้าย เพื่อน อันนี้ป้าย ป้าย เราจะเดินไปตรงนี้ เดินไปข้างในนี้ เดินไป แล้วเราก็วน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 แถวแถวแถวนี้แหละ ไป ไปเถอะ บรรยากาศไม่ดีเลยเพื่อนๆวันนี้ รู้สึกว่า วังเวงวิเวกยังไงก็ไม่รู้ นี่ เก็บยอด ต้นนี้ก่อน ลมด้วย น่าจะฝน เดินคนเดียวเลยแล้ว ยังไม่ได้ยินเสียง ใครเดินเลย อันนี้ในป่า ป่าลึก เก็บด้วย ขอเวลาเก็บแป๊บหนึ่ง เนาะโอเคนี่ ประมาณนี้ ดูยอดเพื่อนตัวนี้ยอด เก็บแต่ยอดเขา ยอดเขากำลังต่อ ต่อยอด นู่นข้างบน ลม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  เอาละสิ เจ้านาย สู้ไหวไหม สู้ได้ โอเค จัดไป เดินมาอย่าง ไกล เติมพลังก่อนเพื่อนๆ เขาปั้น ทำเหมือนกับเข้าญี่ปุ่นอะ เวลาเขาจะไปไหนเขาจะปั้นเป็นก้อนๆ กินก่อน บรรยากาศไม่ดีเลยวันนี้ ครึ้ม วังเวงวิเวก เงียบ เมื่อกี้ได้ยินเสียงคนฝั่งนู้น ตอนนี้เงียบไปแล้วไป เขาจะเดินไปฝั่งตะวันออก เหนื่อยๆกินข้าวก่อนให้มีแรง กินข้าวในป่า เราจะบอกอะไรให้ อร่อยมาก ไม่เหมือนกินข้าวในบ้าน กินข้าวในบ้านไม่ได้กินตอนเช้าไม่ได้กินเที่ยงไม่ได้กิน กินตอนเย็น แต่ถ้าไปไหน ไปหว่านแห ไปป่า หรือไปทำกิจกรรมอะไรก็ได้ ร่วมกัน ห่อข้าวไปคนละ นิดคนละหน่อยทำไมมันอร่อยแท้ มันเป็นความสุขทางใจ อย่างนี้แหละ ประเมินค่าไม่ได้ กับค่าของเงิน เมื่อวันนี้เดินป่า บรรยากาศอย่างนี้ ดีมากๆ ไม่ร้อน น้ำยังไม่หมดสักขวดเลย และอย่าลืมทั้งถุงถุงนะเพื่อน แก้วน้ำขวดน้ำก็แล้วแต่ โฆษณาในโทรทัศน์ไม่พอยังมาโฆษณาตามป่าอีก เก็บเอาไปทิ้งที่บ้าน มันจะได้ ไม่รกป่า มันจะสะอาดป่า เห็นไปหมดทุกเครื่องดื่ม ทุกผลิตภัณฑ์ โอเค แค่นี้แหละ พูดมากเจ็บคอไป จะขึ้นดีไหมเนาะต้นนี้เพื่อน นู่นสูงลิบลิ่วเลย นู่น ขึ้นก็ขึ้นปะ เพื่อนๆตอนนี้เรามาอยู่ข้างไหนก็ไม่รู้ บรรยากาศมันมืดไปหมด แต่นี่มาขึ้นต้นนี้ ดูยอด ถามว่าต้นนี้ ใครเป็นคนปลูกสงสัยเราละมั้ง มาเก็บทุกปี ดูสิ เห็นไหม นี่ อันนี้หน่วยอ่อนเพื่อน มันยังมีหน่วยหน่วย เหลืออีกอยู่เนี่ย เรียกหน่วยเก็บตก เก็บตก ถ้าเราไม่เก็บตกมันก็แก่ เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างนี้แก่ไม่เอา เห็นไหม เราแต่หน่วยอ่อน บางคนก็ถามว่าเอาหน่วยแก่มามั้ง นี่อย่างนี้หน่วยอ่อนเพื่อน ไปเรารีบเก็บ ลมก็แรงด้วยบรรยากาศก็รู้สึกจะไม่อำนวยเลยวันนี้แต่ยอดงามมากเลยต้นนี้ แต่ก็ต้องใส่ชุด มดแดง เข้าหูเข้าตาได้ถุงมือวันนี้ โอ้ยขนาดนี้ยังมีรอยรูรูอีกมันยังเข้าไปกัดอีกยังเจ็บโอเคเพื่อนนะพูดมาเก็บคอ วันนี้ได้ใบกระท่อมหนึ่งใบอมอยู่ รู้สึกว่าจะคึกกันหน่อยเอาไปเก็บเถอะเพื่อนพอลงมามันมีอยู่อีกต้นหนึ่งต้นฝั่งโน้น นู่นต้นฝั่งโน้นเห็นไหม เพื่อนๆน่าจะเห็นนะ ลูก สี่ห้าหกเจ็ดแปดลูกก็น่าจะมีลูกอ่อนมั่งแหละเนาะไปเราลงแล้วเราข้ามไปฝั่งนู้น มันไม่มีเถาวัลย์ถ้ามีเถาวัลย์แถวนี้กระโดดข้ามไปเลยเพื่อนเอ้ย เสียเวลาลงไปข้างล่างอีกไปลงเถอะ ขึ้นมาแล้วเพื่อนๆต้นฝั่งนี้ โอ้ยหอบ หอบ นู่น เห็นหน่วยไหม หน่วย นี่สี่ห้าหกเจ็ดหน่วย นู่นฝั่งนู้นก็มี มันจะแก่จะอ่อน เดี๋ยวดูกัน ไป เก็บเถอะ บรรยากาศไม่ดีแล้ว ถ้าฝนตกมาเสร็จ ตาย เจ้าช่วยไป โอ้ต้นนี้ก็ยอดเยอะ อ้าวต้นนี้ต้นสุดท้ายกลับเลย ใกล้จะเที่ยงแล้วพอแล้วแค่นี้แล้วพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่เนาะไป เพื่อนๆดูสิ มดแดงแค่ไหน ตาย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 อย่างนี้ อย่างนี้ตาย ตาย หอบด้วย เหม็น เหม็นไอ้ อะไรนะ ไอ้ ไอ้ น้ำยา ตูดมดแดงอ่ะ มันเยี่ยวใส่อ่ะ เอาแค่นี้ก่อนนะเพื่อน จะได้รีบเก็บรีบลงไป ตาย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  หมดแดงหมดแดงเพื่อน พอ ไม่ต้องทอดหรอก ไม่ต้องทอดหรอกเพื่อนๆไป ใส่อย่างนี้แหละ เดินไปถึงรถเลย พอละ บุกมาที่เดิม ป้อมเดิม ป้ายเดิม แถมคนเดิม พรุ่งนี้ว่ากันใหม่ไปกลับเถอะ